ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่ให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะแค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะเจอกันมีข่าวมาอัปเดตให้ฟังกันเป็นประจำค่ะคลิปนี้นะคะมาตามข่าวเรื่องคนละครึ่งเฟส 5 กันค่ะได้ยินข่าวว่าจะมีการเจาะทบทวนเกณฑ์ใหม่นะคะซึ่งอาจจะมีคนละครึ่งเฟส 5 จริงแต่ว่าจะมีการทบทวนเกณฑ์ใหม่ไม่ได้ให้ทุกคนนะคะเล็งช่วยเฉพาะกลุ่มเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานระบุว่านะคะว่าขณะนี้กำลังพิจารณาโครงการคนละครึ่งเฟส 5 อยู่ว่าจะทำเป็นในรูปแบบไหนอาจทำแบบเฉพาะเจาะจงมากขึ้นไม่ใช่ให้สิทธิ์ทั่วไปเหมือนเมื่อครั้งก่อนๆที่ทำแบบวงกว้างและไม่จำกัดจำนวน ทั้งนี้ยังอยู่ระหว่างประเมินว่าอาจจะดูเกณฑ์รายได้เกณฑ์จังหวัดรวมถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบแล้วแต่ยังไม่ดีขึ้นหากการดำเนินโครงการคนละครึ่งเฟสใหม่ออกมาได้อาจจะมุ่งเป้าให้ตรงจุดมากขึ้นเช่นกลุ่มคนบางกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากสินค้าราคาแพง ด้านนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ระบุว่าคนละครึ่งเฟส 5เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะให้บางกลุ่มแบบเฉพาะเจาะจงมากขึ้นก็ต้องไปดูว่าใครได้รับผลกระทบในเรื่องใดทั้งนี้ยอมรับว่าขณะนี้ต้องติดตามและประเมินเลขสถานการณ์เศรษฐกิจการใช้จ่ายด้านอุปโภคบริโภคซึ่งจากข้อมูลไตรมาสแรกปี 2565 อยู่ที่ประมาณ 39% ถือว่าใช้ได้ดังนั้นในช่วงที่สถานการณ์โควิดคลี่คลายเศรษฐกิจกลับมาทำงานได้จะต้องพิจารณาถึงความจำเป็นว่าคนละครึ่งเฟส 5 จะทำต่อหรือไม่ โดยหากเศรษฐกิจฟื้นตัวแล้วมาตรการช่วยเหลือจากรัฐก็จะค่อยๆทยอยลดลงเพราะถ้าเศรษฐกิจดีคนมีรายได้มากขึ้นความจำเป็นที่จะเข้าไปสนับสนุนคนละครึ่งอาจจะน้อยลงไปค่ะซึ่งอาจจะต้องถอยออกมานะคะโดยที่ผ่านมาโครงการคนละครึ่งนะคะได้ช่วยเหลือคนทั่วไปกับ30ล้านคนลงทะเบียนใช้สิทธิ์กันจริงๆประมาณ29ล้านคนค่ะส่วนเงินที่เหลือคงไม่มากไม่พอเอามาทำโครงการคนละครึ่งเฟส 5 เพราะเฟส 1ใช้เงินมากนะคะเอาละค่ะนี่ก็คือความคืบหน้านะคะคนละครึ่งเฟส 5นะคะมีความน่าจะเป็นว่าอาจจะมีแต่อาจจะมีให้เฉพาะกลุ่มนะคะเพราะทั้งด้วยความที่ว่างบประมาณได้ใช้ไปเยอะแล้วนั่นเองนะคะใครที่ติดตามข่าวนี้นะคะมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะรอคอยอยากได้หรือไม่คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะเดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตอย่างไรนะคะเดี๋ยวทีจะมาอัปเดตให้ฟังก่อนใครค่ะ ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะ ช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจ แต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะ เพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆ ที่มีคอร์สเรียนพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะ ท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะ จากราคาปกติ 5,800 บาทเหลือเพียง 98 บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะ สามารถทักทีได้ตาม ID Line นี้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ